เรียนพูดอังกฤษสุดยอด KPBL Radio.
98.5 YRU Radio YRU Radio YRU Radio.
เรียนพูดอังกฤษสุดยอด KPBL Radio.
Good morning, everyone, and welcome to KPBL Radio. I am here, I'm back already, and I hope that you are waiting for my show, waiting to learn English in a natural way together right here, FM 98.5 MHz คลื่นความรู้สู่สังคมชายแดนใต้และนี่คือรายการเรียนพูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอลนะรู้สึกวันนี้เป็นไรรู้สึกเสียงแหบเยอะกว่าปกติไปนิดนึง ซึ่งไม่รู้เหมือนกัน มีคนแนะนำนะบอกว่าให้ดื่มน้ำขิงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมก็ลองแล้วนะ ลองไป2ซองและก็ยังไม่ค่อยโอเค แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า because I <laughs> still drink cold water เอ้ย cold water cold weather เอ้ย cold weather oh my gosh cold water yes เกิดอะไรขึ้น รู้สึกมึนงงกับสำเนียงทำไมอยู่ไปพูดแบบอเมริกัน Oh my goodness เมื่อกี้เหมือนลองเล่นอะไรดูสงสัยจะติดมาแน่ ๆ เลย Because I still drink cold water and also I <laughs> still drink ice, I still take ice. ยังกินน้ำแข็งอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแหมมันก็มันอากาศร้อนๆใช่ป่ะ แล้วก็เราก็อยากจะสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ แต่ว่ามันไม่จะเป็นสาเหตุหลักนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน So anyway นี่คือรายการเรียนพูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล on KPBL Radio only at FM 98.5 MHz คลื่นความรู้สู่สังคมชายแดนใต้ นี่คือ YRU Radio นะสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏยะลานะฮะ and you are listening to KPBL Radio. This is another way of learning English via your radio device or online version. You just can go online and type radio.yru.ac.th with me, KPBL, every Saturday and Sunday from 9 to 9:30 in the morning, late morning, a little late morning. แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดรายการสดสามารถที่จะไปเยี่ยมชมการชมภาพบรรยากาศการจัดรายการเนี่ยได้ทาง YouTube Channel ของครูพี่บังแอลนะฮะหรือว่าทางเพจก็ได้จะเป็น Facebook Fanpage ของครูพี่บังแอลหรือว่าของสถานี YRU Radio ก็ได้นะเหมือนกันเลยนะครับแล้วแต่สะดวกก็แล้วกันเนาะวันนี้เรากลับมาเหมือนเดิมเลยพร้อมกับความรู้ดีๆ ที่จะพูดคุยกัน วันนี้เป็นเรื่องประเด็นง่ายๆ เอาอีกแล้ว นี่ไง ลืมกด loop สำหรับ background music so it sounds a little bit weird and different because usually I'll have like background music at the background, of course, just to make it not too quiet เพื่อที่จะไม่ได้ทำให้มันดูแบบว่าเงียบๆจนเกินไป อยากให้เรามีความสุขสนานและก็รื่นเริงรื่นเริงร่าเริงเงี้ยเฮ้ย บอกอะไรไม่ถูกแต่ว่าอยากจะให้มันคึกคักอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ความสนุกสนานกลับไปนะฮะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชมทาง YouTube กันอยู่เนี่ยคงจะเห็น มีเพื่อนมาอยู่ด้วยนี่ลองไปดูแล้วกันว่าคืออะไรเนาะ <laughs> ไม่บอกเป็นการแบบว่า โฆษณาเล็กน้อยให้แบบว่าคนรู้สึกอยากดู แต่ไม่รู้คุณอยากดูหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นด้วยประเด็นแรกกันเลยดีกว่าฮะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง จะมีเรื่องของเวลานะฮะ ใช่เวลาของเราก็ <laughs> มีไม่เยอะ แล้วก็ เวลา อะไรอ่ะไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาอธิบายทีเดียวเลยก็แล้วกันนะในช่วงของ you know what รู้หรือไม่
You know what? รู้หรือไม่
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเวลาของคำว่า keep track keep track track เนี่ยหลายคนน่าจะรู้สึกคุ้นเคยนะก็คือว่า เหมือน track เพลงเพลง 1 เพลง 2 เวลาเราซื้อซีดีมาแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยคนไม่ค่อยจะเล่นซีดีกันสักเท่าไหร่แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ลองย้อนกลับไปเนี่ยหรือว่าบางคนก็มันก็น่าจะยังมีอยู่แหละแต่อาจจะหายากหน่อย keep track track 1 track 2 track 3 อันนี้ก็เป็นเพลงที่ 1 เพลงที่ 2 ก็คือเป็นอันที่ 1 อันที่ 2 ที่ 3 อะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะหรือว่าจะเป็น track ลู่วิ่งก็ได้เนาะ running track แบบนั้นก็ได้ นั่นคือความหมายแล้วก็ความเข้าใจความรู้สึกเกี่ยวกับคำคำนั้นนะฮะอันนี้ผมเน้นย้ำกันเหลือเกินว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้อยากจะใช้ได้อย่างแบบดีๆ ยอดเยี่ยมเลยเนี่ยเราจะต้องรู้จักความหมาย ไม่ใช่แค่รู้เฉยๆ รู้จักมันทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็ต้องรู้สึกให้ได้ด้วยว่ามันจะต้องรู้สึกอะไรยังไง นั่นคือประเด็นสำคัญในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้แบบเป็นธรรมชาติอย่างที่ผมเน้นย้ำกันอย่างสม่ำและก็เสมอนะฮะ อันนี้คือจะบอกว่า keep track คือประมาณว่าเราแต่ว่า track อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของเวลานะฮะคือให้ keep ให้เก็บมันให้ดูแลว่าให้อยู่ในช่วงนั้นช่วงนี้ สมมุติว่า มันจะใช้คู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ keep track of อะไรสักอย่างหนึ่งคือสมมุติยกตัวอย่างนี้ ยกตัวอย่างตามหนังสือนี่แหละที่ไปเจอประเด็นนี้มานะฮะสมมติเขาบอกว่า keep track of the children keep track of the children อันนี้หมายความว่าให้ keep track of the children คือให้ดูแลเด็กอะให้อยู่ในความควบคุมดูแลอย่างโอเคไม่เกิดอะไรขึ้น อันนี้อาจจะเป็นในความหมายของแบบให้ดูแลอย่างนั้นก็ได้ หรือว่าถ้าจะบอกว่า keep track of your money ก็คือให้ดูแลเงิน หมายถึงว่าให้ดูเงินดีๆตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือน คือคำว่า keep track เนี่ยมันจะมีความ ความต่อเนื่องในเรื่องของการดูสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือหมายถึงมันไม่ใช่วันเดียวจบไม่ได้ 1 วินาทีไม่ใช่ 1 นาที แต่ว่ามันคือตั้งแต่ต้นจนจบ ในช่วงของระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เห็นภาพปะ เข้าใจใช่ไหม หวังว่าจะเข้าใจนะ I hope you understand what I'm talking about. อันนี้คือนะเราต้องเข้าใจอ่ะ คือถ้าไม่อธิบายก็ไม่ได้ จะบอกความหมายตรงๆก็ บางทีอ่ะคือผมก็ไม่รู้ความหมายตรงๆ ผมชอบที่จะอธิบายแบบนี้มากกว่าเนาะอ่ะหรือว่าอีกหนึ่งตัวอย่างอาจจะบอกว่า keep track of all the team scores keep track of the team scores คือหมายว่าจดเรื่องของสกอร์ของทีมว่าได้คะแนนไปอะไรเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่เราสามารถเอามาใช้ได้ในรูปแบบของอย่างเช่น keep track of อะไรเดียวปกติเราจะใช้บอกว่าอะไร keep track of your project ถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์มีโครงการอะไรสักอย่างที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็อยากให้มันเสร็จสมบูรณ์อย่างเหมาะสมอย่างโอเคอะไรเงี้ยเออเราอาจจะบอกแบบนั้นก็ได้เนาะ โอเค งั้นเราไปดูประโยคที่เราควรที่จะ เลือกใช้แล้วก็ง่ายๆ เอาไว้เป็นประโยคต้นแบบเงี้ย you should เอางี้แล้วกันนะ อันนี้แต่งเองเลยก็แล้วกัน You should keep track of อะไรสักอย่างหนึ่ง You should keep track of อะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เติมไปเลย You should keep track of time of อะไรดีอะ <laughs> of นึกไม่ออกอะ เดี๋ยวขอดูตัวอย่างเพิ่มเติมใน dictionary ดีกว่า keep track มีเปล่ามี โอเค อ่ะดูอันนี้ดีกว่า คือดูความหมายในภาษาอังกฤษก่อน ความหมายภาษาอังกฤษนี่ดีมากนะ คือมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะ เขาบอกว่า continue to check to continue to notice ก็คือ เช็คอย่างต่อเนื่องในเรื่องนั้นๆ หรือว่าสังเกตอย่างต่อเนื่องในเรื่องนั้นๆ keep track of your time ก็ได้ก็คือให้ดูเวลาด้วยนะ คือไม่ใช่ดูตอนนี้ไง เนี่ยตัวอย่างเนี้ย เดี๋ยวนะไปมาไปมาเหลือเกิน อ่ะดูตัวอย่างนี้สมมุติว่าแม่ไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็ลูกเนี่ยอยากจะเล่นเล่นบาสนะฮะ แล้วแม่ก็บอกว่าอ่ะโอเคโอเค หลังเลิกเรียนใช่ไหม พอถึงหลังเลิกเรียนเนี่ยแม่จะมารับอะไรเงี้ยลูกว่าเออยังไม่อยากกลับเล่นบาสก่อนแป๊บนึงอะไรเงี้ยงั้นแม่ก็บอกอ่ะแม่กลับก่อนแล้วกันโอเค be home by 6 o'clock keep track of your time เนี่ยกลับบ้านก่อน6โมงเย็นนะ แล้วก็ให้ดูเวลาด้วย คืออย่าให้มันเลย6โมงเย็นอะไรเงี้ย แล้วก็แสดงว่ายังไง แสดงว่าเด็กคนนี้เนี่ย ช่วงที่เล่นบาสกันอยู่เนี่ยเลิกเรียนสมมุติเลิกเรียน4โมงเนาะแล้วก็4โมง10นาทีก็ดูเวลา4โมงครึ่งก็ดูเวลา4โมง45ก็ดูเวลา คือดูเวลาเรื่อยๆ ตลอดไปเลยจนกระทั่ง6โมงเย็นก็คือไม่ให้เกินเวลานั่นคือการ keep track of the time อะไรเงี้ย เห็นภาพเนาะพอจะเข้าใจเนาะทีนี้มาดู ความหมายของ คำว่า keep track ใน dictionary อันนี้ใน Cambridge Advanced Learners Dictionary เขาบอกว่ามันคือ to make certain that you know what is happening or has happened to someone or something คือให้รู้แน่ชัดว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น หรือว่าเกิดขึ้นมาแล้วนานเท่าไหร่อะไรยังไง หรือว่าจะเป็นเรื่องของคนก็ได้เรื่องของอะไรนะ เรื่องของสิ่งของก็ได้ แล้วแต่ในประโยคตัวอย่างที่ใน dictionary เนี้ยให้เพิ่มเติมก็คือเขาบอกว่า my sister has had so many different jobs ก็คือพี่สาวสมมุตินะพี่สาวหรือว่าน้องสาวนี่แหละอ่ะพี่สาวแล้วกัน พี่สาวเนี่ยได้ทำงานแล้วก็มีแบบมีงานเยอะมากเลยที่แตกต่างกันไป I find it hard to keep track of what she's doing ก็คือถ้าเป็นฉันนะฉันแบบจะรู้สึกว่าเอาไม่ใช่หมายถึงว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่ามันยากจังเลยที่จะอยากจะไปรับรู้ว่าเออตอนนี้ทำงานอะไร เพราะว่าแบบพี่สาวเปลี่ยนงานได้ตลอด แล้วก็อาจจะมีงานหลายงานด้วยในช่วงเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยก็คือแบบยากจังเลยที่แบบจะไปดูอะว่าตกลงตอนนี้เธอทำงานอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยนะฮะพอจะนึกภาพออกนะจริงๆ keep track of your time เนี่ยมัน keep track of the time รู้สึกว่าเป็นอันที่ดูแล้วเห็นภาพชัดเจนมากที่สุดเนาะเอาวันนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็แบบจุดๆๆไปว่าเราจะใช้ในเชิงไหนอะไรไงจะ keep track เรื่องของอะไรกันต่อนะฮะโอเคมาดูมาอะไรนะประโยคต้นแบบ You should keep track of มันจะมี of ด้วยนะของอะไรก็ว่าไป of your time of จุดๆแล้วกันอะ of your time when you do homework ก็คือดูเวลาด้วยนะว่าจะทำการบ้านให้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะนอนดึกก็ดูเวลาด้วยให้มันก่อนเที่ยงคืนนอนก่อนเที่ยงคืนก็แล้วกันอะไรเงี้ยแบบนั้นก็ได้ เอาเป็นประโยคตัวอย่าง อันนี้เป็นประโยคอะไรต้นแบบก็แล้วกันเนาะ You should keep track of อะไรสักอย่างหนึ่งก็ว่ากันไป จุดๆๆนะฮะคำแรกคือ you ที่แปลว่าคุณนั่นแหละ you Y O U you Y yellow O octopus U umbrella อันนี้ไม่ต้องสะกดแล้วก็ได้เนาะ <laughs> รู้อยู่แล้ว you ที่แปลว่าคุณอะทุกคนรู้จักอยู่แล้วคำนี้เนาะโอเคคำต่อมาคือ should should ที่แปลว่าควรนะ จะมีเด็กหลายคนชอบแปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะจำไม่ได้ละ แต่ว่ามีอันนั้นซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ should คือควร ควรจะนู่นจะนี่อะไรเงี้ย ควรควร S H O U L D S Singapore H Holland O Octopus U Umbrella L London D Dog should คำต่อมาคือ keep แล้วก็ track สองคำเนาะคำพระเอกของเราในหัวข้อนี้ keep ก็คือ K E E P keep K Kingdom E England E England P Poland keep ที่แปลว่าเก็บนั่นแหละนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ track track T R A C K track T Thailand R Russia A America C cat K Kingdom track แล้วก็ off คือ keep track of อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย off O F off O octopus F Finland นะฮะแล้วก็จุดๆๆอะไรก็ว่ากันไปใส่ now เข้าไป คือให้ดูแลเงินก็ใส่ the money my money your money our money อะไรเงี้ยเออเนาะสมมุติเป็นคู่สามีภรรยากันอะไรเงี้ย แล้วก็เอาสมมุติว่าใครใช้เงินเก่งมากกว่า <laughs> น่าจะเป็นผู้หญิงปะเออ เอาคืออันนี้คือแบบไม่ได้แบบ bias นะ คือ พูดกลางๆก็คือส่วนใหญ่เวลาตลกเล่นอะไรเงี้ยก็ชอบเล่นอย่างงี้ใช่ปะขออนุญาตเล่นแบบนี้บ้างกันแล้วกันสมมติว่าผู้หญิงใช้เงินเยอะใช่ปะสามีก็จะบอกว่าโอเค you should keep track of our money คือเฮ้ยดูเงินด้วยเวลาจะใช้จ่ายอะไรให้ดูเงินของเราด้วยที่เราเก็บสะสมร่วมกัน จริง ๆ แล้วเงินส่วนนี้เราอยากจะมีบางส่วนเหลือให้ลูกอะไรเงี้ยเออแบบนั้นก็ได้ you should keep track of our money นะฮะ หรือว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวด้วยกันเออตอนนี้สมองมาแล้วรู้สึกว่าเริ่มนึกออกแล้วว่าควรจะยกตัวอย่างอะไรยังไงได้บ้าง สมมุติว่าเราไปเที่ยวด้วยกันแบบว่าไปสถานีนู่นนี่ด้วยกัน <laughs> ขออภัย <coughs> ก็คือว่า สมมุติเราจะแวะจอดสักสถานีสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแบบว่าแวะจอดซื้อขนมอะไรเงี้ยสมมุติจอดเซเว่น เราก็บอกเพื่อนว่า please keep track of your time ให้ดูเวลาของ you ด้วยนะ คืออย่าให้มันแบบนานจนเกินไปอะไรเงี้ยเออ อันนี้ใช้ง่ายดีเนาะ Please keep track of the time because we need to go to the other place เราต้องรีบไปอีกที่ที่หนึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะปิดเดี๋ยวตั๋วจะหาซื้อไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วแต่ประมาณนั้นเนาะ โอเค น่าจะ เคลียร์กันเนาะสำหรับประเด็นนี้ งั้นเราต้องปิดช่วงนี้แล้วก็ไป <laughs> ประเด็นอันต่อมาเลยดีกว่า ซึ่งเป็นคำตรงข้ามของคำนี้แหละ keep track
You know what? รู้หรือไม่
ทำไมวันนี้รู้สึกเสียงแหบ <laughs> มากเป็นปกติ I don't know why. I don't know. I feel like my voice still hoarse and sounds very husky. <laughs> แหบเสน่ห์ด้วย ขออนุญาต please give me a minute for a second to sip some water. นี่คือดื่มน้ำให้ดูเลยนะเนี่ย เออ เอาเราไปประเด็นต่อมาฮะ ประเด็นต่อมาก็คือคำตรงข้ามของคำว่า keep track ก็คือคำก็คือ อะไรฮะ ก็คือ lose track นั่นเอง ถ้า keep ก็คือเก็บ lose ก็คือ หาย คือทำหาย ก็คือถ้าเกิดว่าประเด็นเดียวกันเมื่อกี้ สมมุติว่าเราไปเที่ยวกันใช่ป่ะ แล้วก็เราบอกเพื่อน เฮ้ย ดูเวลาด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเพื่อน lose track แสดงว่าเพื่อนไม่ได้ใช้ไม่ได้ดูเวลาเลย โอ้โห แบบไปซื้อขนมขนมอะไรเงี้ย โอ้ยใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าเพื่อนรอแล้วรอเล่าทำให้แบบว่าไปซื้อตั๋วที่จะไปสถานที่ท่องเที่ยวอันต่อไปไม่ทัน ใช่ปะนั่นคือนิสัยไม่ดีเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะ พูดทำไมเนี่ย <laughs> พูดทำไม lose track ตามความหมายของมันก็คือ to stop checking to stop noticing ก็คือตรงข้ามกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าอีกหนึ่งความหมายหนึ่งเดี๋ยวนะ เช็คจากหลายที่เพื่อความหลากหลายในความเข้าใจ lose track ก็คือ to no longer know what is happening or not to remember something ก็คือไม่รู้เลยว่าอะไรกำลังเกิดขึ้น ก็คือไม่ได้รักษาเวลาอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวก่อนนะ ขอจดภาษาไทยนิดนึง เพราะว่าเวลาไปใส่ใน YouTube อะไรเงี้ย จะได้รู้ว่าควรจะใช้คำว่าอะไร keep track บอกว่าดูสมมุติว่าถ้าเกิดดูเนาะก็แบบว่า เออ จะแปลว่าอะไรเป็นคำกลางๆดูยากจังเลยอ่ะดูเวลา ถ้าเกิด lose track ก็คือไม่ดูเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะรักษาเวลาเนาะรักษาเวลารักษานู่นนี่ ก็พอได้เหมือนกันเนาะโอเค ดูอะไรนะความหมายตัวอย่าง ประโยคตัวอย่าง เออ จาก dictionary ก่อนเขาบอกว่า what he was saying was too so complicated คือเขาพูดอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ คือมันแบบว่ามันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากเลย that I lost track after the first couple of sentences ซึ่งคือดูซับซ้อนมากเลยทำให้ฉันเนี่ย lost track ทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกหลง คือแบบจับประเด็นไม่ได้ คือแบบว่าไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่อะไรเงี้ย หลงหลงอะไรเงี้ย เอออันนี้ก็คือใช้ในรูปแบบของ past tense ก็คือในรูปแบบของอดีตเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเล่าเรื่องอย่างเฮ้ยฉันไม่ได้แบบรักษาเวลาอะไรเงี้ย ก็คือส่วนใหญ่เป็นอดีตเนาะ หรืออีกหนึ่งประโยค I've lost track of the number of times he's asked me to lend him money คือเนี่ยนับเวลานับครั้งไม่ได้เลยอะ lost track คือนับครั้งไม่ได้เลย เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับครั้งที่เขาอะขอยืมตังค์ คือจู้จี้โอจะขอยืมตังค์อยู่นานแหละเราบอกไม่มีไม่มีไม่ให้ไม่ให้ ก็ไม่ฟังอะไรเงี้ย เออ ก็คือแบบว่าจำไม่ได้คือแบบนับไม่ได้เลยอะนับไม่ได้ไม่ได้ เออ ประมาณนั้นนะอันนั้นในเรื่องของนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเป็นประเด็นเดียวกันเหมือนเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนขออ่านไปขออ่านตัวอย่างเพิ่มเติมดีกว่า สมมุติกรณีเดียวกันมีตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมที่บอกว่าแม่บอกแล้วให้ดูเวลาด้วยอย่ากลับบ้านเกิน6โมงแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยเล่นเพลินอ้าว6โมงกว่าไม่ได้ดูเวลาเลย แบบว่าไม่ได้ดูเลยอะไรเงี้ยทำให้แบบ lose track นะฮะพอลูกกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยลูกก็บอกว่าขอโทษมามีขอโทษ I'm sorry mom I lost track of the time ลูกไม่ได้ดูเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมมันก็ใช้ในความเป็นอดีต ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ประโยคตัวอย่างเพิ่มเติม I spent a lot of money on my holiday คือฉันใช้เงินเยอะมากสำหรับ holiday ที่ผ่านมาเวลาไปเที่ยวอ่ะใช้เงินเยอะมาก I don't know how much I lost track ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ไปเท่าไหร่อ่ะคือไม่ได้นับอ่ะคือแบบหลุดโลกหลุดตัวเองไป ไม่ทันตั้งตัวไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยเออ เข้าใจเนาะอันนี้คือแบบว่าประโยคตัวอย่างมันชัดเจนดีนะง่ายด้วย อีกอันหนึ่ง How many awards have you won? เฮ้ย นี่ได้รางวัลมาเยอะมากแค่ไหนแล้วเนี่ย A ถามนะ A กับ B คุยกัน A บอกว่านี่ได้รางวัลมาเยอะมากแค่ไหนแล้วที่แบบชนะ B ก็ตอบว่า so many คือเยอะมากอะ that I've lost track of the number คือแบบจำไม่ได้เลยนับครั้งไม่ได้เลยนับครั้งไม่ถ้วนเลย โอ้ยอันนี้มันใช้ได้หลายแง่มุมมากๆ ซึ่งยากมากต่อการที่จะมาสร้าง ประโยคต้นแบบ ถ้าเกิดเอาแบบเมื่อกี้ใช่ไหม you should keep track of อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือว่า อันนี้เป็นในการแก้ตัวกันแล้วกัน สมมุติว่าเมื่อกี้ไปเที่ยวไปกับเพื่อนใช่ป่ะ แล้วก็เราแวะเซเว่นกันอะไรเงี้ย เพื่อนลง ไปซื้อของซื้อขนมอะไรเงี้ย แล้วก็เราบอกเพื่อนว่า เฮ้ย เราอยู่ในรถไงไม่ลงด้วย เราบอก you should keep track of the time ดูเวลาด้วยนะ อย่าให้มันเยอะจนเกินไป อย่าช้าจนเกินไป และสุดท้ายเพื่อนก็ไม่ได้ดูเวลา และกลับมาแล้วก็บอกว่า I'm sorry, I lost track of the time เออ ก็คือบอกอย่างเงี้ย ตรงข้ามกันไง I lost track จริงๆมันคือ lose track นั่นแหละก็คือ lose เป็นปัจจุบัน ถ้า lost คือเป็นอดีตใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว มันก็เลยส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของอดีตซะมากกว่า I lost track of อะไรก็ว่าไป of the time อะไรก็ว่าไป เนาะ อันนี้จดง่ายเขียนง่ายเนาะ I lost track of คำแรกคือ I I ตัวฉันนี่แหละ แค่นั้นเอง อันที่สองคือ lost lost ก็คือที่แปลว่าหายสูญหาย แต่ว่าเป็นอดีตเนาะ อันนี้ lost เราใช้เป็นอดีตแล้วกัน ก็จำเป็นแบบนี้แล้วกัน จะได้ใช้ง่าย lose lost lost L O S T lost L London O octopus S Singapore T Thailand lost แล้วก็คำต่อมา track ก็เหมือนเดิม T R A C K track แล้วก็ off เหมือนกัน O F off แล้วก็เติมไปเลยส่วนเติมเต็มนะว่าจะเป็นอะไรนะฮะ Okay, and this point I have explained a lot แล้วก็สมบูรณ์แบบด้วย yeah แต่เวลาน้อยเหลือเกิน อธิบายแบบ อย่างละเอียดละเอียด <laughs> หรือว่าละเอียดละเอียด นะครับอ่ะ งั้นไปอีกนิดนึงก็แล้วกัน คือจริงๆเราเนี่ย คือมีเวลาอีกประมาณ 2-3 นาที รวม spot แล้วมันก็พอดีอะ <laughs> มันจะมีอันนึงที่อยากจะพูดถึงมาก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อ่านเจอตรงไหนนะที่แบบว่าเป็นประเด็นที่พูดถึงนะ Can do a lot of things at the same time ในเวลาเดียวกัน คือจะมีคนบางคนอ่ะสามารถทำอะไรได้ในเวลาเดียวกันเยอะๆ เขาเรียกว่าเป็นคน multitasker หรือว่า multitasking person multitasking person คำว่า multitask ก็คือมันเอาสองคำเนี้ยมารวมกัน multi ก็คือเหมือน multimedia ก็คือเป็น media หลากหลายรูปแบบใช่ป่ะคำว่า multi ก็คือแปลว่าหลากหลาย task task ก็แปลว่าอะไรนะ เรื่องของงาน work job อะไรพวกเนี้ยนะครับ คนที่สามารถทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันก็คือจะบอกว่า oh, you are Very good at multitasking คือ you อ่ะทำอะไรแบบหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้ อย่างเช่นรู้สึกเคยพูดไปแล้วเมื่อนานมาละรู้สึกสมัยตอนที่อยู่สถานีตำรวจนะ หมายถึงว่าตอนที่จัดคลื่นวิทยุที่ของสถานีตำรวจรู้สึกว่าอย่างนั้น คือจะบอกว่า mom เนี่ยโก้เก่งมากเลยเนี่ยโทรศัพท์ไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยโอ้โหแบบทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ประเด็นที่อยากจะพูดถึงคือเรื่องของ at the same time คือจะบอกว่า she's good at multitasking. She can do many things at the same time. At the same time คือณเวลาเดียวกันนั่นแหละ เวลาน้อยอ่ะทำไงดีอ่ะ อธิบายต่อไหม กลัวแบบรีบๆ ถ้าไม่ทันไปต่อคราวหน้าแล้วกันเนาะอ่ะ จะบอกว่า สมมุติว่าจะบอกว่าอะไรดีอ่ะบอกว่าคนนั้นอ่ะเป็นเขาสามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนาะ She is คือแล้วก็ทำได้ดีด้วย She's very good at multitasking. She's very good at multitasking คือเธอทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอะได้ดีมากๆ เก่งมากๆเลย ก็คือแปลว่าอะไรอะตกลงจะเอาประเด็นไหนดี <laughs> นี่อะไรกันอ่ะเฮ้ยเธอเก่งมากเลย เฮ้ยดูคนนั้นสิ โอ้โหทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน โทรศัพท์ด้วย เลี้ยงลูกด้วยทำกับข้าวไปด้วย She's very good ตามนี้แล้วกันนะ She's very good at multitasking. Multitasking นี่คือคำเดียวกันเลยนะ แล้วก็เขียนต่อไปเลยนะครับ She's very good at multitasking โอ้ยเวลาน้อยจริงๆ เร่งเร่งเร่ง อันนี้คือเร่งตัวเองเลยเนี่ย <laughs> Multitasking เดี๋ยวใครจดอะไรไม่ทันไปดูใน YouTube ในแฟนเพจแล้วกันเนาะอ่ะ ขึ้นกระดานให้เรียบร้อยละ She's ก็คือ she is นะ S H E แล้วก็ apostrophe s she's คำต่อมาคือ very very แบบมากๆอ่ะ แล้วก็ good good คือดีอ่ะ at ดีเกี่ยวกับอะไรที่สำหรับการทำอะไร at แล้วก็สุดคำสุดท้ายคือ multitasking multitasking she's very good at multitasking multitasking สะกดแบบนี้ฮะ M U L T I T A S K M Malaysia U Umbrella L London T Thailand I Ireland T Thailand A America S Singapore K Kingdom เท่านั้นแหละหมดละนะครับ โอเค multitasking การเป็นดีเจหรือจัดรายการวิทยุเนี่ยก็ต้องmultitasking ได้ดีพอสมควรนะ เพราะว่าต้องเปิดเพลงไปด้วย นู่นไปด้วย ขึ้นกระดานด้วยเขียนด้วย ดูเวลาด้วย โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างเยอะแยะตะแปะมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวประเด็นนี้ที่ประเด็นงอกที่จะบอกว่าอะไร at the same time เดี๋ยวเรามาต่อคราวหน้าละกัน เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม ติดตามกันด้วยกันแล้วกันเนาะขอบคุณมากสำหรับการติดตามในวันนี้นะฮะ เราเจอกันได้ทุกๆสายๆของเสาร์อาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 9 ครึ่งนะฮะ ทางคลื่นวิทยุ 98.5 เมกะเฮิรตซ์คลื่นความถี่นี้นะฮะ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์นี่คือสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา YRU Radio ในรายการ เรียนพูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล on KPBL Radio นะฮะ วันนี้ต้องจากกันก่อนไปแล้ว จากกันก่อนไปแล้ว จากกันไปแล้วก่อนโอ้ย <laughs> มึนงงไปหมดแล้ว อ่ะไปก่อนละเจอกันคราวหน้าเหมือนเดิมพร้อมกับความรู้ดีๆที่เอามาแบ่งปันกันอย่าลืมไปแบ่งปันแล้วก็เรื่องราวดีๆกันด้วยเนาะดูเสร็จแล้วทางแบบย้อนหลังอะไรเงี้ยแชร์กันไปด้วยแล้วก็บอกคนอื่นๆต่อๆกันไปด้วย I have to got to say goodbye for now. Thank you very much for joining me today. Bye. Take
เรียนพูดอังกฤษสุดยอด
care.
KPBL Radio.
98.5 YRU Radio YRU Radio YRU Radio.
เรียนพูดอังกฤษสุดยอด KPBL Radio.
ภาษาอังกฤษหรา
ที่นี่เรียนพูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล
น่าเบื่ออ่ะ
ที่นี่เรียนสนุกเข้าใจง่าย ครูตลก เน้นความเป็นธรรมชาติ
แก่แล้วอ่ะ
ที่นี่มีทั้งคอร์สสำหรับนักเรียนมัธยมและบุคคลทั่วไป
อยากเชิญไปสอนที่ทำงาน
ครูพี่บังแอล เป็นวิทยากรให้กับองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ดูรายละเอียดคอร์สต่างๆ และติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Instagram YouTube Twitter Google พิมพ์ค้นหา ครูพี่บังแอล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไม่เว้นวรรค หรือโทรศัพท์ 089 586 5281 KPBL, an English language coach. Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe, and share.